อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับ ทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ พื้นที่ของคนรักฟุตบอลที่ มีหัวใจในเกมลูกหนัง แล้วก็ แลกเปลี่ยนทัศนะนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนไม่สำคัญนะครับ ผมจะพูดมาตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผมทำช่องมา ดังนั้นคลิปนี้ก็แน่นอนครับ คืนนี้มีโปรแกรมสำคัญของทีมเชียร์ของผมนะครับ ก็คือหงแดงลิเวอร์พูลจะยกพลออกไปเยือนอีกครั้งหนึ่งครับ คราวที่แล้วไปเยือนแมนเชสเตอร์ก็เละเทะกลับมาแบบสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ตีสองตามเวลาในประเทศไทย ก็จะยกพลบุกไปเยือนลอนดอนสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของ เชลซีที่เพิ่งจะปลดเกรแฮมพอตเตอร์ไปนะครับ โอ้โห เป็นอย่างไรไม่ทราบครับเมื่อผีเน่ากับโรงผุมาเจอกัน อ่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยถึงประเด็นความพร้อมคืนนี้ของลิเวอร์พูลแล้วก็อัปเดตข่าวสารเรื่องของตัวผู้เล่น เอ่อเพิ่มเติมนะครับจาก Twitter Anfield Watch แล้วก็ Fabrizio Romano นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับ ผลิตภัณฑ์แก้วน้ำแก้วมักนะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เลือกได้นะครับ ตราสโมสรลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนซิ แมนยู มาดริด บาร์ซ่า ได้หมดเลยตามใจต้องการนะครับ รูปแอดมินเป็นที่ระลึกพ่ออุ้ม FootballLife ครับนะก็อันนี้แถมสกรีนชื่อด้านล่างฟรีด้วยนะครับนะหนึ่งใบหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจก็ติดต่อเข้ามา ส่วนเสื้อประวัติศาสตร์แดงเดือด เจ็ดสิบ ก็ยังมีนะครับ เป็นคอนเนคชั่นพิเศษ ใครอยากได้ก็ติดต่อที่ ช่องทาง สั่งซื้อด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปพูดคุยถึง ทีมอื่นสักนิดหนึ่งนะ ก่อนที่จะวกเข้ามาหาลิเวอร์พูลนั่นก็คือการปลดผู้จัดการทีมของ สองทีม ที่มีชุดเหย้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ นั่นก็คือ เชลซีนะครับ ปลดเกรแฮมพอตเตอร์ ซึ่งทำงานได้ ยังไม่ถึงปีนะครับ มาแทนโทมัสทูเคิลช่วง ต้นฤดูกาลนะครับ แล้วฝั่งของเลสเตอร์เองก็ปลดเบรนแดนโรเจอร์สเรียบร้อยเหมือนกัน ก็กลายเป็นอีก สองทีมที่ ปลดผู้จัดการทีม เรียกว่าน่าจะเป็นสิบคนแล้วมั้ง ก่อนหน้านั้นก็มีทั้งฟูแล่มไม่ใช่โทษที มีบอร์นมัธก็ปลด ลีสก็ปลด นะที่จำได้นะครับ อ่าสเปอร์ก็ปลดไปก่อนหน้านั้นนะครับ คอนเต้ก็ตกงานไป ตอนนี้ก็ มีการเชื่อมโยงนะครับว่าเชลซีจะเอาใครมาคุม แทน พอตเตอร์ที่ถูกปลดออกไป ซึ่งแน่นอนครับคืนนี้ ผู้จัดการทีมชั่วคราวก็เป็นบรูโน่ ซาลสเตอร์หัวหน้าโค้ชนะครับ ก็จะคุมทีมลงเจอกับ ลิเวอร์พูลเองนะครับ เจ้าตัวก็ไม่มีอะไรต้องพูดมากนะครับ เขาคิดว่าในเกมที่แพ้แอสตันวิลล่านั้นเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวันสองวันก่อนว่าเชลซีก็ไม่ได้เล่นแย่อะไรเพียงแต่ว่าพอครองบอลได้มีโอกาสจบสกอร์เนี่ยมันติดเซฟบ้างมันไม่คม แล้วพอวิลล่าสวนมาก็เรียกว่าโป้งเป็นหายอ่ะมันก็เลยหงายท้องคาบ้านไปก็นั่นแหละครับ เป็นผลงานที่ ย่ำแย่ของเชลซีที่ไม่ชนะใครมาในหกนัดหลัง เรียกว่าหกนัดหลังแพ้ไปถึงห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ปลดไปส่วน ฝั่งเลสเตอร์เองก็ โรเจอร์สถูกปลดออกไปรายชื่อถ้าพูดถึงว่าตัวเลือกเนาะตัวเลือกระหว่างเลสเตอร์กับเชลซีผมมองว่า เลสเตอร์น่าจะหาตัวเลือกได้ง่ายกว่าเพราะว่าความคาดหวังของแฟนบอลนะครับแม้ว่าเลสเตอร์จะเป็นขวัญใจชาวไทยนะครับมีเจ้าของเป็นคนไทย แล้วก็เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแต่ ความคาดหวังมันไม่ได้สูงเหมือนกับเชลซีเพราะว่าเชลซีเองก็มีเจ้าของใหม่อย่าง ท็อดโบลี่ ก็ปลดไปสองคนเลยโบลี่ภายในระยะเวลาไม่ถึงปีนะครับปลดทั้งทูเคิลปลดทั้งเกรแฮมพอตเตอร์ ดูแล้วแนวโน้มนะครับเชลซีเป้าหมายหลักคือจะต้องพยายามดิ้นรนให้จบ อันดับที่ดีที่สุดใน ฤดูกาลนี้ให้ได้จะไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้ก็คงจะไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ขนาดลิเวอร์พูลมีคะแนนมากกว่า สองสาม แต้มเนี่ยผมยังไม่กล้าพูดเลยว่าลิเวอร์พูลจะจบ top four เพราะฉะนั้นทั้งหงส์และสิงห์คืนนี้เจอกันก็ใคร ได้สามแต้มก็อาจจะถือว่าเป็นสามแต้มที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็ไปคุยกันต่อ นะส่วนของเลสเตอร์ผมว่ามันมีตัวเลือกเยอะแยะนะครับตามแหล่งข่าวก็หลายคนอดีตผู้จัดการทีมของลิเวอร์อีกหนึ่งคนอย่างราฟาเอล เบนิเตสนะครับ อืมหรือใครล่ะที่ถูกปลดออกไปโอ้เยอะแยะไปหมดนะหลายคนแล้วแต่ว่า ใครจะอยากมาลองของที่เลสเตอร์ซึ่งเป้าหมายแรกในฤดูกาลนี้คือพาทีมหนีตกชั้นนะครับ ส่วนของเชลซีแน่นอนครับจะต้องมาเพื่อ วางรากฐานมาเพื่อสร้างความสำเร็จเพราะว่าตั้งแต่ยุคของเสี่ยหมีมาเนี่ยโอ้โหเชลซี แทบจะ ห่างหายความสำเร็จไม่นานนะครับไม่ว่าถ้าไม่ได้แชมป์ลีกก็ต้องมีแชมป์อื่นนะแชมป์ใหญ่ล่าสุดก็คงจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะที่เอาชนะแมนซิตี้ในนัดชิงได้ เอ่อก็เป็น ถ้วยแรกและถ้วยเดียวของโทมัสทูเคิลด้วยมั้งนะครับถ้วยที่เป็นทางการกับเชลซีนะครับ อ่ะทีนี้มาคุยถึงเกมความพร้อมของลิเวอร์พูลคืนนี้นะครับ เจ เค ออกมา ให้ข้อมูลล่าสุดนะครับว่ามีนักเตะที่ พร้อมสำหรับ เกมกับเชลซีคืนนี้หลักๆอยู่แค่ สองสาม คนนะครับมีอาริซอนเบเกอร์อิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะจากเกมที่บุกไปแพ้แมนซิตี้มานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ นักเตะที่ทางด้านแหล่งข่าวหลายๆแหล่งนะครับ ทั้งของลิเวอร์พูลเองทั้งฟาบริซิโอ โรมาโนเองให้ข้อมูลเนี่ยก็ มีหลายคนที่เตรียมจะเก็บกระเป๋าออกจากทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวิน เคเลเฮอร์ที่เจ้าตัวต้องการจะ ยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับ พอไม่สามารถแทรกอาริซอนได้ก็ต้องยอมไป นะครับ นาบีเกต้าก็มองหาทีมใหม่ รวมถึงอาร์ตูเมโลและอเล็กซ์ ออกริดเชมเบอร์เลนนี้ รายชื่อเหล่านี้ ไปแน่นอนนะครับ ส่วนโรเบโต ฟิมิโนก็ทราบกันก่อนนั้นเจ้าตัวประกาศแล้วว่าจบฤดูกาลสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของความพร้อมของ ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ต้องมาดูว่าเมื่อ เจ เค พูดถึง นักเตะที่น่าจะยังอยู่ในทีม สาม คนนะครับ ก็คืออาริซอน โกนาเต้ และซาร่าที่เหลืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ แม้กระทั่งเฟกิลฟานไดเองอาจจะได้นั่งด้วยซ้ำ นะครับ ก็มีโจโกเมสกับ เจอมาติปเป็นตัวเลือกนะครับ ก็โกนาเต้ก็เป็นตัวหลักไป เทนอาโนอาโนอะไรพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งโรเบอร์สันเองอาจจะต้องพักให้คอตตัสเซมิการ์ดลง เพราะว่าโรเบอร์สันเองก็ไปเล่นกับทีมชาติสกอตแลนด์มานะครับ เกมกับแมนซีก็ลุยเต็มที่สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนช่วงท้ายๆก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสของเซมิกาสนะครับ ถ้าคู่กลางเซนเตอร์คู่กลางนะ เจ เค เลือก มาติปกับโกนาเต้ทางขวาเนี่ยดีไม่ดีอาจจะเป็นโจโกเมสหรือเจมส์มิลเนอร์ก็ได้นะครับ แดนกลางเตียโก้ยังไม่พร้อมนะครับ ไบเซติชก็เจ็บยาว ก็คงเหลือพวกฟาเบนโยเฮนเดอร์สัน เอเรียตออกเลเชมเบอร์เลนมีชื่อในเกมล่าสุด กับแมนซิตี้และได้ลงในช่วงท้ายก็ ก็อาจจะมาสอดแทรกนะครับรวมถึงเคอร์ติสโจนส์ด้วยอ่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ส่วนแดนหน้า เจ เค ยัง confirm ว่าหลุยส์ดิอาซ ฟื้นตัวได้ดีแล้วก็มาไกลมากแล้วแต่ยังไม่พร้อมครับหลุยส์ดิอาซยังไม่พร้อมอาจจะต้องไปรอลุ้นเกมที่เปิดบ้านเจออาร์เซนอลวันที่เก้า นะครับเพราะนั้นคืนนี้ก็ไม่มีหลุยส์ดิอาซนะครับนักเตะพลังใบชาวโคลัมเบียน ก็สู้เท่าที่มีครับซาร่าแน่ๆหนึ่งละที่เหลือจะเป็นใครก็ต้องมารอลุ้นกันใจผมถ้า ดาร์วินนูนเยสไม่มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรรบกวนก็อยากจะให้ออกสตาร์ตตัวจริง นะครับแล้วก็ไปเลือกเอาว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นใครนะครับระหว่างฟิมิโนโชต้ากักโปแต่เกมกับแมนซิตี้ผมพูดไปแล้วว่าผมชอบโคดี้กักโป นะครับ ก็ไม่แน่ครับเราอาจจะกลับมาเห็นสามประสานในช่วง ที่ฟอร์มดีๆก็คือซาร่ากักโปนูนเยสอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลฝั่งของเชลซีเองก็มีตัวเจ็บอยู่บ้างแต่ก็ปัญหาของเชลซีก็คือเกมรุกนะพอๆกับลิเวอร์พูลครับยิงประตูได้ค่อนข้าง จำกัดจำเขี่ยเนาะมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสได้แต่ว่ามันจบไม่ค่อยคม นะอันนี้คือปัญหาทั้งสองทีมดีไม่ดีก็ไม่รู้ครับอาจจะจบ ศูนย์ศูนย์ เหมือนนัดแรกที่แอนฟิลด์ก็ได้ <laughs> ผมมองแบบนั้นเนาะเดี๋ยวคืนนี้ครับตีสองตามเวลาในประเทศไทยถ้าผมตื่นไหวก็เดี๋ยวมานั่งพากย์กันมานั่งตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักกันนะครับส่วนผลการแข่งขันแน่นอนครับผมเชื่อว่า เกมพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดนัดรวมเกมคืนนี้ด้วย จำเป็นแล้วก็เรียกว่าเป็นไฟบังคับนั่นก็คือจะต้องซัด แล้วก็เก็บสามแต้มให้ได้ ทุกนัด ผมเคยพูดถึงสิบสองนัดที่เหลือของลิเวอร์พูลว่าสิบสอง สามเป็นสามสิบหก สามสิบหกแต้มของลิเวอร์พูลเนี่ยผมให้ลิเวอร์พูลเก็บได้น้อยที่สุดเลยคือยี่สิบแปดแต้ม นะครับยี่สิบแปดแต้มบวกกับอีกสี่สิบสองก็จะเป็นเจ็ดสิบ นะครับทีนี้มันหายไปแล้วสามคือเกมที่แพ้เชลซีแพ้แมนซิตี้ พูดเป็นลางนั่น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 เขาเรียกว่าพูดเอาเคล็ดนะครับ อ่าเกมที่แพ้แมนซิตี้หายไปแล้วสามก็เหลืออีกสามสิบสามแต้มสามสิบสามแต้มถ้าลบจากยี่สิบแปดที่ผมคาดการก็เหลืออีกห้าแต้ม ที่ลิเวอร์พูลจะเสียได้ แต่ไอ้ยี่สิบแปดแต้มผมก็พูดไปแล้วว่ามันก็ต้องไปแช่งแมนยูแช่งนิวคาสเซิลแช่งสเปอร์ด้วยเมื่อคืนวันจันทร์ก็โชคดีหน่อยที่สเปอร์เนี่ย ดันไปหลุดเสมอกับเอเวอร์ตันทั้งที่เหลือผู้เล่นสิบเอ็ดคน นะครับเหลือผู้เล่นสิบเอ็ดคนก่อน ก่อนที่ช่วงท้ายก่อนที่จะโดนเอเวอร์ตันตีเสมอเนี่ยสเปอร์นะน่าจะเป็นลูคัสมูรานะครับก็เข้าบอลช้าไปย่ำใส่เขาก็โดนใบแดงสุดท้ายโดนเอเวอร์ตันไล่ตีเสมอไปนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะโชคดีที่สเปอร์ยังไม่ทำแต้มฉีกไปไกลคือถ้าสเปอร์ชนะเนี่ยโอ้โหบันเทิงเริงรมกันเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับตอนนี้ top four เนี่ยมันกลายเป็นอาร์เซนอลแมนซิตี้นิวคาสเซิลและสเปอร์ครับส่วนแมนยูหล่นมาอยู่ที่ห้า นะครับ อันดับหกเป็นไบรตันเจ็ดเบรนท์ฟอร์ดแปดลิเวอร์พูลยังอยู่ที่เดิมนะครับ เก้าเป็นวิลล่า สิบ ไม่ใช่เก้าเป็นฟูลแลมนะครับสิบวิลล่าสิบเอ็ดเป็น เชลซีประมาณนี้แหละนะวิลล่าฟูลแลมเชลซีแต้มไล่ๆกัน นะครับอ่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวคืนนี้ค่อยว่ากัน ถ้าตื่นไหวก็เจอถ้าตื่นไม่ไหวก็คุยหลังเกมพรุ่งนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับสินค้าของทางช่องภู football Life กับแก้วมักสวยๆเลือกสกรีนเลือกลายได้ตามชอบใจนะครับ แล้วก็เสื้อประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลแดงเดือด เก็บเอาไว้ในความทรงจำชดเชยผลงานที่แสนห่วยแตกในฤดูกาลนี้อาจจะมีเกมนัดเดียวที่เราพอจะยิ้มได้บ้างยิ้มเบาๆคนเดียวมองออกไปหน้าต่าง อะไรประมาณนี้ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ